คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะขวัญมีเคล็ดลับที่จะทำให้คุณผู้ชมมีรูปร่างที่ดีที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องตบ ไม่ต้องนวด ไม่ต้องทำศัลยกรรม แล้วก็เห็นผลภายใน 15 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ ส่วนจะเป็นเคล็ดลับอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการของเราต้อนรับ VJ มินเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่จะบอกว่าเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเปิดไปดูเห็นรายการที่คุณมินจัดด้วย
ฮะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
แล้วเห็นในทีวี
เป็นยังไงบ้าง
สวยมากเลยแต่ว่าตัวจริงสวยกว่าค่ะคุณผู้ชม
เหรอคะ อ๋อ5 บาทค่ะจ่ายเลยนะคะขอบคุณค่ะเออ
<laughs> รับด้วย รับด้วยถามนิดนึงหลายๆคนบอกว่าเวลาคนที่ทำงานออกด้านสื่อด้านทีวีเนี่ยอยู่ในจอเนี่ยจะอ้วนมากกว่าตัวจริงแต่ว่าจริงๆเราไม่แตกต่างนะเพราะว่าวันนี้แบบหุ่นเป๊ะมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ อืมใช่ ค่ะ อ๋อ โอเคใช่ไหมคะ
ใช่ถามจริงๆถามจริงเหอะมีเคล็ดลับยังไงถึงได้ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้
ยังได้อยู่เนาะ คือจริงๆต้องเท้าความนิดนึงค่ะตัวของมิ้นเองครอบครัวเนี่ยเป็นคนอ้วนมาก่อนเสร็จแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่อยากผอมพอเวลาเราอยากผอมปุ๊บเราจะลองทุกอย่างทุกวิถีทางให้เราได้ผอมแต่ทั้งหมดทั้งเอยแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกินยาลดความอ้วนการออกกำลังกายการเข้าคอร์สการศัลยกรรมถ้าเกิดว่าทำต่อเนื่องมันเห็นผลแน่นอนแต่ถ้าไม่ทำต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะมีการโยโย่ทีนี้แล้วเนี่ยด้วยพฤติกรรมของตัวมิ้นเองเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเช้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นอนดึกและเป็นคนที่กินไม่เป็นเวลาเวลาเราว่าง2-3ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยเราก็อยากจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับการนอนหรือไม่งั้นก็กิน
อ๋ อ
กินเสมือนกับพรุ่งนี้จะไม่ได้กินแล้ว
นี่กินเยอะขนาดนั้นยังเสียขนาดนี้เนี่ยนะ
คือจริงๆแล้วมิ้นเป็นคนที่แบบว่าเรารู้ตัวว่าเราอ้วนง่าย
อ
เราก็จะรู้สึกืว่าเราจะต้องกินอะไรที่มันแบบว่าเป็นประโยชน์แต่ของที่เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นผักผลไม้มันก็จะทรมานตัวเองก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีเนี่ยเมื่อมันอ้วนไปแล้วอ่ะให้ทำยังไงดีก็เลยสรรหาพวกถุงน่องที่มันรัดขาเพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าผู้หญิงเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของรูปร่างผู้หญิงเอเชียไม่ว่าจะเป็น
ม ค่ะ อ๋อ รูปร่างเลยใช่ไหมตั้งแต่สะโพกลงไปต้นขาน่องอ่ะ
รูปร่างเลยใช่ ใช่ใช่ผู้หญิงเอเชียเนี่ยก็คือจะมีช่วงตัวที่ยาวช่วงขาที่สั้นอย่างเช่นสาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นและคนไทยเกิน
ค่ะ
60%เนี่ยสังเกตว่าผู้หญิงไทยส่วนมากเลยเนี่ยช่วงตัวจะยาวช่วงขาจะสั้นปัญหาถ้าเกิดความอ้วนไม่ว่าจะเริ่มอ้วนหรืออ้วนอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีหน้าท้องที่หนากว่าแล้วก็สะโพกที่ใหญ่กว่าแล้วก็ขาที่ใหญ่และสังเกตว่าคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะจะอ้วนง่ายกว่าคุณผู้ชายเพราะว่าสรีระเนี่ยนะคะพันธุกรรมของผู้หญิงเนี่ยทั่วโลกเลยถูกออกแบบมาให้รองรับการมีลูกการมีบุตรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยจะอ้วนง่ายคือหน้าท้องของผู้หญิงเราเนี่ยจะมีการถักทอหรือว่าอิลาสตินที่มันยืดหยุ่นง่ายกว่าคุณผู้ชายเพื่อรองรับการมีลูกเพราะฉะนั้นเวลาผู้หญิงอ้วนเนี่ยหน้าท้องจะเป็นส่วนที่เกิดง่ายกว่าผู้ชายขาก็จะใหญ่กว่าผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะคะก็จะต้องรองรับน้ำหนักสำหรับการเตรียมตัวที่จะมีลูกในอนาคตข้างหน้าถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามเนี่ยรูปร่างผู้หญิงเนี่ยจะเปลี่ยนเร็วกว่าคุณผู้ชาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ถ้าเกิดจะให้ลองนะคะถ้าสมมติคุณมีแฟนอยู่ในตอนนี้เอาง่ายๆเลย1อาทิตย์เนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ชมรายการแล้วลองดูก็ได้ค่ะคุณลองตื่นพร้อมกันทานอาหารเหมือนกัน นอนพร้อมกันนะคะ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง
ทุกอย่างเหมือนกันหมด ผลลัพธ์นะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยจะมีหน้าท้องง่ายกว่าผู้ชาย จะขาใหญ่ง่ายกว่าคุณผู้ชาย
อ๋อ
ส่วนคุณผู้ชายเนี่ยนะคะเขากินให้เยอะกินให้มากแค่ไหนก็ตามถ้าไม่อ้วนกรรมพันธุ์เนี่ยจะลงแค่พุงเพราะว่าผู้ชายเนี่ยนะคะเขาจะมีระบบการเผาผลาญที่ดีกว่าผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ลำไส้ผู้ชายเนี่ยจะสั้นกว่าผู้หญิงสังเกตว่าผู้ชายกินไปปุ๊บเนี่ยไม่เกิน
อ๋อ
20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเขาจะถ่ายแล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยบางทีเป็นครึ่งวันกว่าจะถ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างของพันธุกรรม
ค่ะ
ผู้ชายกับผู้หญิงเพราะฉะนั้นสังเกตว่าผู้ชายเวลาอ้วนเนี่ยเขาจะอ้วนจากการดื่มสุรานะคะทานแอลกอฮอล์หรือว่าอาจจะเรื่องของการกินแล้วนอนเลยเนี่ยผู้ชายอ้วนอย่างมากก็จะลงพุง
อืม ค่ะ
นอกจากคนอ้วนกรรมพันธุ์
ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงดีอ่ะผู้หญิงเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงไทยเนี่ยเราเนี่ยจัดอยู่ในชนกลุ่มมากค่ะคุณขวัญ
นั่นสิ เนาะ
นะ
ภาคภูมิใจเสียเราเป็นผู้หญิงไทยแท้100%
เราภาคภูมิใจ ใช่ ช่วงบนช่วงตัวเราจะยาวนะคะ ช่วงขาเราจะสั้นมิ้นก็เป็นนะคะ
ค่ะ อา
เฮ้ยแล้วทำยังไงดีอ่ะกินนิดเดียวแต่อ้วนอ่ะกินนิดเดียวแล้วหน้าท้องยื่นอ่ะกินนิดเดียวแล้วโอ้โหสะโพกบานเลยอ่ะกินนิดเดียวนะ
นั่นน่ะสิ
หรือว่าบางทีแบบยอมเลยยอมวันนี้เดินขึ้นบันได4ชั้นเพราะว่ามิ้นอยู่อพาร์ตเมนต์
ค่ะ
เช่าชั้น4ยอมเลยวันนี้ฉันเดินขึ้นพรุ่งนี้ฉันเดินลงเอาปวดขาซะงั้นไม่ได้ช่วยจะไม่ผอมลงเลย
อา
ถ้าเกิดขยันทำตัวเอาขาเป็นกล้ามอีกไขมันไม่ได้หายตายแล้วเป็นทั้งไขมันเป็นทั้งกล้ามลดยากกว่าเดิมอีกอ้อยมันก็เลยต้องคิดหาวิธีเดิมทีหลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอวิธีใช้ถุงน่องรัดๆมาใส่
นั่นน่ะสิ อาเขาบอกช่วยได้นะ
แต่ถ้า ช่วยได้ค่ะเวลาเราใส่ปุ๊บโอ้ถุงน่องรัดๆเนี่ยมันจะทำให้ขาเราเล็กเลยเล็กค่ะแต่เวลาถอดมา
เพละเหมือนเดิม
เพละเหมือนเดิมบางคนก็โอเคใส่สเตย์ที่ไม่ได้รับมาตรฐานหรือไม่ดีพอเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บเนี่ย ปล่อยมือ หน้าเขียวหน้าเขียวหายใจไม่ออกพอใส่ไปครึ่งวันปุ๊บหลายคนบอกว่าฉันจะเป็นลมฉัน
ทานข้าวก็ไม่ได้เพราะทานแล้วมันแน่นมันแบบเหมือนตีขึ้นน่ะ
ทานข้าวไม่ได้ เพราะ ใช่มันแน่นมันแน่นลำไส้เลยนะคะกระเพาะลำไส้ทุกอย่างถูกกดไว้หมดหลายๆคนเนี่ยถึงขนาดหน้าเขียวหลายๆคนค่ะใส่สเตย์ด้วยความอึดอัด
อืม
ไม่ยอมฉี่ไม่ยอมปัสสาวะไม่ยอมขับถ่ายเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วตอนนี้ระวังนิดนึงค่ะเพราะเพื่อนมิ้นเองเนี่ยใส่สเตย์แล้วไม่ยอมฉี่เลยเนี่ยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบช่วงแรกไปรักษาแล้วยังไม่หายต่อมายังอั้นปัสสาวะอยู่เป็นกรวยไตติดเชื้อราเชื้อราเกิดจากอะไรเกิดจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยเวลาเราอั้นฉี่เนี่ยฉี่มันตีกลับไปที่กรวยไตกรวยไตเนี่ยเกิดจากการติดเชื้ออยู่แล้วพอติดเชื้ออยู่แล้วปุ๊บเนี่ยเชื้อราเกิดพอเชื้อราเกิดปุ๊บทีนี้หนักเลยทั้งตกขาวทั้งฉี่เป็นเลือดนะคะทั้งมีกลิ่นเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะต้องขับถ่ายแล้วฉี่ให้เป็นเวลา
โอ้โฮ โอ้โฮ ค่ะ อื้อฮื อ อืม ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงดีฉันชอบใส่สเตย์ฉันไม่ชอบเลยแต่สังเกตนะคะว่าคนใส่สเตย์เนี่ย ตอนใส่ก็อึดอัด ตอนถอดก็
ยิ่งอึดอัดเข้าไปอีกเพราะว่ามันต้องพยายามดันออกไปจากตัวให้ได้
ใช่แทบจะเขวี้ยงลงไปถังขยะแล้วพรุ่งนี้ไม่อยากจะมาใส่อีกเลยแต่ก็ใส่เพราะว่าอะไรสเตย์เนี่ยใส่ปุ๊บหน้าท้องแบน
ค่ะ
แต่ก้นแบนด้วย
มันรัดไปหมดเลยไงมันรอบตัวเลย
คุณผู้ มันรัดไปหมดเลย คุณผู้ชายบางคนสังเกตโอ้โหผู้หญิงคนนี้หน้าท้องแบนจังเลยอะพอหันหลังมาอุ้ยตูดแบนด้วยเป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ยตายแล้วสรีระเธอหายไปไหนหมดแล้วผู้ชายบางคนกอดผู้หญิงที่ใส่สเตย์
<laughs> ค่ะ
ตายแล้วจะใส่เฝือกอ่อนหรือเปล่า
อุ๊ย
เธอป่วยหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> มันแข็งเนาะ
มันเหมือนเฝือกอ่อนตอนที่ฉันเตะบอลที่สนามแล้วมีพยาบาลมาประถมขาฉัน
อืม <chuckles> <laughs>
แล้วแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ พาไปกินอะไรก็ไม่ยอมกิน
เออ
พาไปแบบว่าทานอาหารอร่อยๆไม่ให้เกียรติเราเลยไม่ยอมกินไม่ใช่เขาไม่ยอมกินค่ะเขากินไม่ได้นะคะแล้วแบบพาไปไหนก็เหนียมอายเดินตัวตรงตลอดเวลาดูผู้หญิงคนนี้แบบไม่ชิลเลย
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นการใส่สเตย์ที่ไม่ได้รับมาตรฐานเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้1คุณผู้หญิงอาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้
ค่ะ
2นะคะอาจจะทำให้คุณเสียบุคลิกได้ 3เลยคือถ้าสเตย์ไม่ได้รับมาตรฐานจริงๆเนี่ยมันจะไปกดนะคะกระดูกเนี่ยจะไปกดเส้นประสาทอาจจะทำให้คุณมีอาการปวดหลังนะคะแล้วก็สเตย์เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าสัดส่วนของเรามันหายไป
อืม โอ้โฮ แล้วอย่างงี้แบบ
ใช่ไหม
เศร้าอะอยากสวยก็อยากสวยแต่ดูสิคะผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันไม่สวยได้อย่างใจอะแล้วมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บร่างกายเสื่อมโทรมเอาแบบวิธีที่แบบสวยแบบนี้โดยที่สุขภาพแข็งแรงไม่เป็นอันตรายมีไหม
อ๋อ อืม ใช่ ค่ะ คือมิ้นเป็นคนไม่ออกกำลังกายนะคะอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนไม่ออกกำลังกายกินเยอะด้วยแล้วก็เป็นคนที่อ้วนกรรมพันธุ์อยู่แล้วทีนี้ทำยังไงดีเราต้องมีตัวช่วยค่ะตัวช่วยที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นใน
อ้อ ค่ะ
60% คือเป็นผู้หญิงเอเชียนะคะที่ท่อนล่างเนี่ยอวบอั่นเหลือเกินหน้าท้องเกิดง่ายเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่ตัวของผลิตภัณฑ์ที่มิ้นขอแนะนำตัว
อืม ค่ะ ที่ใช้เองเลย
ที่ใช้เองเลยค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นเลกกิ้งแต่ไม่ใช่เลกกิ้งตัว
อ๋อ
99 199 หรือพันกว่าบาทที่ขายกันตามห้าง
อืมๆ
พวกนั้นเนี่ยใส่ตามแฟชั่นสวยจริงแต่เวลาถอดปุ๊บไขมันเพลออกมาเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่เลกกิ้ง REIJIN ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเลกกิ้งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งตัว
อ
ไม่มีการถักทอืในประเทศไทย
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยนวัตกรรมการถักทอและด้วยเนื้อผ้าทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยที่นำเข้ามาเนี่ยได้รับมาตรฐานจากเมืองนอกนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มินได้ก็คือ1เลยเนี่ยความที่เขาเป็นไนลอน 80% ความที่เขาเป็นสแปนเด็ก
อ๋อ
20% ไนลอนย้ำเลยค่ะ
ค่ะ
วงเล็บตัวใหญ่ๆเลยว่าไนลอนแท้ 80% เพราะถ้าเกิดใครที่แบบว่าเฮ้ยฉันเดินไปหน้าบิ๊กบิ๊กฉันก็เจอตัวนี้เขาก็บอกว่าไนลอน
อืม
ฉันเดินไปหน้าตัดตัดฉันก็เจออันนี้ก็ไนลอน
ค่ะ
แบกระดินฉันก็เจอสเตย์วางขายทั่วไป หรือว่าเลกกิ้งวางขายทั่วไปเขาก็บอกฉันเป็นไนลอน แต่ไนลอนแท้ที่นำเข้ามาโดยแบรนด์ของ REIJIN ตัวนี้
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าไนลอนแท้เนี่ยเวลาคุณสวมใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย
ความรู้สึกต่างกันไหม
ความรู้สึกจะต่างกัน ตรงที่ว่าถ้าสาวๆออฟฟิศคนไหนต้องนั่งทำงานนานๆ
อา
เกินวันละ2ชั่วโมงคุณก้นบานแน่นอน
อืม
คุณเซลลูไลท์เกิดแน่นอน เพราะว่าลายขาคุณหลายๆคนชอบนั่งไขว่ห้างแบบนี้
ค่ะ
แล้วแอร์เย็นมาก พอแอร์เย็นมากปุ๊บเลือดลมไม่ไหลเวียนค่ะ เกิดไขมันเกาะกันเป็นตัวนะคะ แล้วก็ก้นจะบานเพราะเรานั่งนาน หลายๆคนแทบไม่ลุกไปเลย
อ๋อ
2-3 ชั่วโมง
อ้อๆๆๆๆ
ทีนี้เนี่ยถ้าคุณใส่นะคะตัวของเลกกิ้ง REIJIN
ค่ะ
ที่มีตัวของไนลอน 80% คุณใส่ในห้องแอร์มันจะทำให้ร่างกายของคุณอบอุ่น
อืมแปลกเนอะแสดงว่าลักษณะการทำงานของตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างใช่ไหม
นะคะ ค่ะ แตกต่างมันเป็นไนลอนแท้เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่ไปเกาหลีใส่ไปยุโรปใส่ไปอเมริกาใส่ไปที่ไหนก็ตามนะคะที่มี snow มีหิมะหรือทำงานในห้องแอร์
อืม
ร่างกายคุณจะอบอุ่นเพราะฉะนั้นเลือดลมจะไหลเวียนได้ดีมันจะไม่ทำให้ไขมันเกาะกันเป็นตัวจะไม่เกิดเซลลูไลท์และผิวเปลือกส้ม
ว้าว ค่ะ
หรือคนที่ยืนนานๆเนี่ยนะคะคนยืนนานๆสังเกตไหมคะ บริเวณหลังหัวเข่าของคุณเนี่ยจะมีเส้นเลือดฝอยที่มันแตกตัว
อาๆๆ
เพราะว่าอะไรเพราะเรายืนนานผู้หญิงที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงเป็นชีวิตจิตใจ
ค่ะ
สังเกตข้อเท้าคุณผู้หญิงจะมีเส้นเลือดฝอยแตก
สังเกต
สังเกตดูดีๆนะคะ ถ้าใส่เดิน ใส่เดิน ใส่ขับรถใส่ทำงานใส่ไปไหน
นี่มีจริงๆด้วยอะ
เห็นไหมคะ
จริงๆด้วยจริงๆด้วย
มันจะเริ่มมี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมีอะไรที่ support น่องของเรา ตั้งแต่สะโพกนะคะ ต้นขา แล้วก็น่องด้านล่าง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
legging REIJIN เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้สำหรับคนที่นั่งนาน
อ๋อ
คนที่อยู่ทำงานในห้องแอร์
ค่ะ
หรือต้องอยู่ในที่อากาศเย็นหรือยืนนานๆ
อืม
ทีนี้เนี่ยตัวของสเปนเด็กเมื่อกี้เราพูดถึงไนลอน 80%คุณสมบัติคือถ้าอยู่ในที่เย็นๆเนี่ยมันจะปรับทำให้เข้ากับอุณหภูมิ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในที่เย็นมันจะทำให้เราอบอุ่นแต่ถ้าอยู่ในที่ร้อนล่ะ
อืม นั่นน่ะสิ
มันจะปรับให้มันโปร่งโล่งสบาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถใส่ออกกำลังกายได้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
สามารถใส่ไปเดินสวนจตุจักรนะคะ รอรถเมล์หรือแม้แต่เดินช้อปปิ้งเล่นโยคะนะคะ หรือว่าออกกำลังกายในที่ร้อนๆ มันรู้สึกสบาย แล้วจะบอกว่า legging REIJIN ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่าตัวสแปนเด็ก 20% สเปนเด็กเนี่ยก็คือความยืดหยุ่นนั่นเอง
ค่ะ อืม
นะคะสังเกตว่าเสื้อคุณผู้ชายค่ะที่มีปกนะคะ ราคาแพงๆ ที่มีสัญลักษณ์ ที่เขาจับกันช่วงน้ำท่วมนะคะนะคะเนี่ยค่ะ
<laughs> อะ นะอย่าไปเอ่ยถึงเขาอะแต่เอาเป็นว่ามันมีสัญลักษณ์นี้อยู่
อย่าไปเอ่ยถึงเขา ใช่ ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ที่มีสัญลักษณ์เนี้ยจะมีสเปนเด็กประมาณ
ค่ะ
2-4%เองนะ
เหรอ
แต่เขาขายเราตัวละ 4-5,000 อันนี้ไม่ว่ากันเพราะเขาขายแบรนด์ถูกไหมคะ แต่ทีนี้เลกกิ้ง
ค่ะ
REIJIN ของเราเนี่ยมีสเปนเด็ก
อุ๊ยอย่างงี้มันต้องดีกว่าสิ
20% เยอะมาก สามารถยืดได้สุดแขนของมิ้นท์เนี่ยเอาจนสุดกล้องเลยก็ได้
เดี๋ยวนะแสดงว่ากางเกงตัวนี้เนี่ยคนน้ำหนักเยอะแค่ไหนอ้วนแค่ไหนก็ใส่ได้
สุดแบบนี้เลยค่ะ สามารถใส่ตั้งแต่คนไม่อยากจะขาใหญ่ ไปจนถึงคืนน้ำหนัก100
อ ม
กว่ากิโลได้เลยค่ะ
โอ้โฮ
แล้วสิ่งสำคัญคือเวลาคุณใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นสแปนเด็กยืดหยุ่นนะคะเวลาใส่เข้ามาปุ๊บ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 ปล่อยมือปึ้ง
ค่ะ
อ้าวใส่แล้วเหรอ ไม่จะรู้เรื่องเลยว่าใส่
ไม่อึดอัดด้วย
ไม่อึดอัดค่ะ แล้วพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยปล่อยมือปุ๊บอ้าวใส่แล้วเหรอเหมือนกับเราใส่กางเกงชั้นในปกติแต่สิ่งที่ได้คือหน้าท้องแบนเลย
อืม อืมๆๆ
ห่วงยางที่มันป้องๆ
ค่ะ
หายเลยนะคะ ยุบทันทีค่ะ แล้วก็ก้นของเราที่มันเพะๆเละๆหน่อยเพราะมิ้นก็เคยเป็นค่ะเพะๆเละๆปุ๊บจะถูกเก็บออกมาเป็นก้อนแล้วถูกยกขึ้น
อืม ว้าวไม่เหมือนสเตย์อื่นที่บอกว่าแบนทั้งหน้าแบนทั้งหลัง
แล้วก้น ใช่ ถูก ถ้าเป็นสเตย์นี่คือเขาจะทำให้แบนหมดเลย
เออ
ก้นจะไม่มีแต่ถ้าเป็นเลกกิ้ง
ๆค่ะ
REIJIN เนี่ยจะเก็บก้นที่ 3 ก้นที่ 4 และส่วนเกินทั้งหมดจะถูกรีดเก็บไปหมดเลย แล้วขานะคะ ใครที่มีหน้าขาขาด้านในขาด้านหลังขาด้านข้างเนี่ย
ค่ะ
จะถูกเก็บให้เรียบเนียนหมดโดยที่ไม่อึดอัด
อ้อ
ก้มได้เงยได้ออกกำลังกายได้วิ่งได้ หลายๆคนเนี่ยใส่เลกกิ้ง REIJIN นอนค่ะ เพราะมันไม่อึดอัด
อุ๊ย อย่างงี้ต้องใส่แบบว่า8ชั่วโมง6ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ได้หรือเปล่าคะหรือว่าเขามีกำหนดมาให้
ตามสบาย ตามสบายเลยค่ะ
ของคุณมินนี่ใช้กี่ชั่วโมง
ใส่เท่าที่มินจะใส่ได้ เพราะว่าอย่างเช่นบางชุดเนี่ยสั้นมากๆ เราก็ ถอดก่อน หรือบางชุดถ้ายาวมากเราก็ใส่ข้างในได้
อ
มิ้นใส่ตลอดเวลาที่สามารถใส่ได้
ืม
เพราะว่าอะไรเราไม่ออกกำลังกายเราต้องใช้ตัวนี้ช่วย
ค่ะ นั่นสิ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลกกิ้งเป็นสเตย์เป็นถุงน่องทั่วไปเนี่ยเขาจะมีการถักทอแบบนี้ค่ะใส่แล้วยืดย้วยยืดย้วยยืดย้วยออก แต่เลกกิ้ง
อืม
REIJIN จะมีการถักทอแบบก้นหอย คือเวลาใส่ปุ๊บความกระชับอยู่ที่สแปนเด็ก
ค่ะ
20% ใช่ไหมคะ แต่เวลาใส่ไปเรื่อยๆใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยการถักทอของเขาคือใส่ปั๊บใส่นั่งเท่ากับเราใส่เดิน ถ้าคุณใส่เลกกิ้ง
อ๋อ
REIJIN เดิน จะเท่ากับคุณใส่วิ่ง แต่ถ้าคุณใส่เลกกิ้ง REIJIN วิ่ง จะเท่ากับวิ่ง
อืม
4 เท่า เพราะฉะนั้นใครใส่เลกกิ้ง REIJIN แล้วไปซิทอัพ 20 ครั้ง จะเท่ากับคุณซิทอัพ 80 ครั้ง
โอ้โฮ
เนี่ยขณะที่มิ้นใส่เนี่ย
มันเหมือนกับเร่งการเผาผลาญปกติให้เพิ่มขึ้น4 เท่าเลยเหรอคะ
ใช่ 4 เท่าค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มิ้นใส่นั่งคุยกับคุณขวัญใช่ไหมคะ
ค่ะ
มิ้นกำลังเดินอยู่
อืม
เพราะใส่นั่งจะเท่ากับเราใส่วิ่ง มันจะ burn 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 ตีตีตี burn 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 ตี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 นี่คือการทำงานของการถักทอแบบก้นหอย
ค่ะ
แล้วยิ่งคุณขยับตัว หรือว่ายิ่งคุณเดินไปเดินมา มันจะยิ่งขยับขยับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีการถักทอ ซึ่งจะบอกว่ามันแตกต่างกับเนื้อผ้าทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณใส่เลกกิ้ง
อืม
REIJIN ปุ๊บเนี่ยคุณออกกำลังกายทันที เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าพอเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยเนื้อผ้าสแปนเด็กเนี่ยมันทำให้รูปร่างเราเล็กลงทันทีปุ๊บ
ค่ะ
ตัวสแปนเด็กทำงานทันทีเหมือนกันมันก็จะ
ว้าว
burn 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 ตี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 ไขมันทันที
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยด้วยนวัตกรรมที่ก้าวล้ำไปของต่างประเทศที่เรานำเข้ามาทั้งตัวเนี่ยนะคะ ตัวของเนื้อผ้าเส้นด้ายที่อยู่ใน REIJIN เนี่ยจะมีการถักทอด้วยสารสกัดจากน้ำมันจากพริกหรือแคปซิคัม
อ
ซึ่งต้องบอกว่าเราสกัดเอาความแสบร้อนทิ้ง
ื ม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
จะถามอยู่เหมือนกันว่าพริกแล้วแบบใส่ไปไม่แสบไม่เผ็ดกันทั้งตัวเลยเหรอ
ไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่แสบ เวลาคนที่อยากลดความอ้วนสมัยก่อนเขาจะให้กินสารสกัดจากพริกเพื่อให้เหงื่อ่ออกเพื่อให้
อาใชๆๆ
burn แต่นี้เราไม่ต้องกินค่ะ
ค่ะ
เราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ เราจะไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกเย็น แต่เขาทำงานควบคู่กับการถักทอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งใส่ REIJIN นานเท่าไหร่ยิ่งดี มันก็ยิ่ง burn ออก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 ทำให้เราลดเร็ว
อืม
แล้วก็ช่วงล่างหน้าท้องจะหายเร็วห่วงยางหายก้นถูกยกขาเล็กเรียวได้ดังใจปรารถนา
ค่ะ อืม
คือใส่ครั้งแรกปุ๊บเนี่ยค่ะสามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินทั้งหมด 12 จุดภายในเวลา 15 วินาทีเลย
15วินาทีเปลี่ยนเลย
แค่นั้นเอง
จาก ตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับกลายเป็นสาวสวยสาวงามเลย
แล้วเวลาถอดออกนะคะ ไขมันไม่เพลเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไขมันเนี่ยมันจะเริ่มถูกสลายสลายออกสลายออกสลายออกสลายเพราะว่าการถักทอที่เราบอก
อ๋อเหรอ
แล้วก็สัดส่วนคุณก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาตั้งแต่หน้าท้องลงไปแนะนำเลกกิ้ง REIJIN ค่ะ
ถามจริงๆว่าต้องใช้นานแค่ไหนถึงจะเห็นผลเอาที่ของคุณมิ้นเองเลย
ค่ะ ครั้งแรกเห็นผลเลย
เหรอ
ทุกคนที่มีนะคะ ใส่ปุ๊บครั้งแรกคุณจะเห็นผลรู้เรื่องเลยค่ะ
โอ้โฮ ไม่ต้องรอ2 อาทิตย์ 1เดือนเหมือน
ไม่ต้องรอค่ะ ไม่ต้องรอเลยไม่ต้องรอเลยค่ะ
ที่อื่นๆ
แล้วก็ใส่ไม่อึดอัดใส่ปุ๊บเห็นผลเลย แล้วใส่ไปเรื่อยๆๆๆๆๆๆๆคุณจะรู้สึกว่าคุณขาดไม่ได้ แล้วซักก็เหมือนชุดชั้นในปกติเลยค่ะ
อืม
ไม่ยุ่งยากเลย
อืมใช้ก็ใช้ได้นานใช่ไหมที่สำคัญบอกว่าเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
ค่ะนะคะ ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ
เห็นคุณแม่บอกว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกัน
ผิวแพ้ง่าย มิ้นเป็นคนที่แบบว่าร้อนหน่อยก็ผื่นขึ้น
เออ
หนาวหน่อยก็ผิวแห้ง แต่ใส่เลกกิ้ง REIJIN เหมือนช่วยปรับ ให้เราอะได้อยู่ในอุณหภูมิปกติตลอดเวลา คือมันช่วยได้ด้วยค่ะ
โอ้โห ค่ะแม่เดี๋ยวนะคำนวณข้อมูลที่ได้มาวันนี้จากการที่คุยกับคุณมิ้นก่อน
ค่ะ ค่ะ
ของเนี่ยมาจากต่างประเทศ 100% นะ
ค่ะ
คุณสมบัติดีทุกอย่าง work ใส่แล้วสวยเห็นผลครั้งแรก
ค่ะ
แพงไหมคะ
กลัวจะแพงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
โดยเฉพาะตัว Spandex 20% ใช่ไหมคะเนื่องจากว่าเรามีบริษัทค่ะที่นำเข้ามาเป็นจำนวนล็อตใหญ่ๆนะคะ
นั่นน่ะสิ
วันนี้เรามีสีครีมซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชาย ราคาไม่แพงเลยค่ะ จริงๆ 1 ตัวเนี่ยสามารถใส่ได้เกิน 3 ปี
อืม
นะคะ ราคาอยู่แค่ 1,990 บาทเอง
โอเคนะ3 ปีนะ
เห็นไหม 3 ปีเกิน
โอ้
3 ปีด้วยนะคะ อันนี้เราคำนวณจากตัวมิ้นเอง
ค่ะ
เพราะมิ้นเป็นคนชอบโยนเข้าถังซักผ้า
ค่ะ
นะคะ ยังสามารถเข้าเครื่องซักผ้าได้
วันละ2 บาทอะประมาณ
ใช่ ลองคำนวณง่ายๆค่ะ วันนี้เรามีโปรนะคะ ใครที่อยากจะเอาไปทดลองใช้ คือครั้งแรกเนี่ยคุณจะรู้เรื่องเลยว่าใส่และสัดส่วนปรับเปลี่ยนเลย
อืม
1 ตัว 1,990 บาท วันนี้เรามีโปรเพิ่มตังค์10 บาท เป็น 2,000
จริงเปล่า
เป็น 2,000 ได้ไปเลย 2 ตัว
โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดใครอยากได้อยากหุ่นสวยแบบนี้โทรไปสั่งได้ที่ไหนคะ
ใช่ไหม ค่ะ อ๋อโทรไปได้เลยนะคะที่ 02290 นะคะ 3988 และ 02290 นะคะ 3999 วันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นจับมือกับซุปตาบ้านเรา ก็คือคุณชมพู่อารยาเอทาเกตแล้วก็คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
อืม ค่ะ
คือ2ซุปตาเนี่ยเขาควงแขนกันไปฝรั่งเศส เพื่อที่จะไปผลิตน้ำหอมกลิ่นตัวเอง ซึ่งใช้ฟีโรโมนหรือว่ากลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน
ค่ะ
เรามีน้ำหอมนะคะ 1 ไซส์พิเศษค่ะนะคะ ถ้าใครที่ซื้อเลกกิ้ง REIJIN วันนี้นะคะ 2 ตัวแค่ 2,000 บาทแล้วเนี่ยนะคะ คุณสามารถแลกซื้อน้ำหอมนะคะ กลิ่นของคุณอ้ำก็ได้ คุณชมพู่ก็ได้แค่ 340 บาท และเนื่องจากว่าเขาเป็นซุปตารวยอยู่แล้ว
อือหือ ค่ะ
ใครที่แลกซื้อน้ำหอมนะคะ กลิ่นของคุณอ้ำหรือคุณชมพู่เนี่ยเขาแถมฟรีเป็นบอดี้โลชั่นซึ่งเซ็ตคู่นี้อยู่ที่1,000 กว่าบาท แต่คุณซื้อเลกกิ้ง
โอ้โห
REIJIN 2,000 บาท แล้วแลกซื้อได้แค่ 340 บาทเองค่ะ
โอ้โหจริงๆมันคุ้มตั้งแต่2ชิ้น2 2,000 เท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่
2ชิ้น2,000แล้วนี่ยังมีสิทธิ์แลกซื้อน้ำหอมมีบอดี้โลชั่นฟรีอีก
ค่ะ ใช่
อ่ะมีจำกัดจำนวนสิทธิ์ไหมคะ
จำกัดจำนวนสิทธิ์ให้นะคะ วันนี้ให้ 30 ชุดค่ะนะคะใครที่อยากจะได้โทรเข้าไปได้นะคะ
อืม
ที่ 022903988 และ 02290 นะคะ 3999 คำนวณกันเล่น ๆ ค่ะ ลองเอาเลกกิ้ง REIJIN 2,000 บาท หาร 365 วันตกวันละ 5 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าเราใส่ตัวเดียวจะตกแค่วันละ2.50 บาท วันละแค่2.50
ใช่
บาททำให้คุณหุ่นดี ใส่ปุ๊บผอมเลย ถอดออกมาปุ๊บไขมันหายเลย ช่วงล่างเราเล็กเพรียวเลย เอานะคะ2.50 บาทเองนะคะคุ้มด้วย
ค่ะ เอาละค่ะเห็นทีต้องรีบปิดรายการแล้วค่ะจะได้มีเวลาไปโทรศัพท์เพราะว่า30สายเท่านั้นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณวีเจมินมากที่มาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
เนาะ <laughs> ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ